วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า
สวัสดีครับ ผมนายศักดา ธัญพักษ์นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาสาธารณสุขชุมชน ปี หกเจ็ด วิชาการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด วันนี้จะมาเสนอคอนเทนต์วิดีโอ เรื่องวุ้นไต้หวันตะไคร้น้ำผึ้งมะนาว สาเหตุการทำคอนเทนต์คือการที่สมุนไพรอย่างตะไคร้และมะนาว หาได้ง่ายและมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจะนำมาทำเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ เชิญรับชมสรรพคุณและวิธีการทำได้เลยครับ
ครับ และวัตถุดิบของเราที่จะใช้ทำวุ้นตะไคร้ไต้หวันน้ำผึ้งมะนาวก็มี หนึ่ง วุ้นไต้หวันครับ แล้วก็มะนาว ตะไคร้ น้ำผึ้ง น้ำเปล่า มาดูขั้นตอนการทำเลยครับ หนึ่ง เอาตะไคร้มาทุบให้พอแตกครับ ใช้ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ แล้วก็หั่นครับ ประมาณหนึ่งคืบครับ เราจะใช้ประมาณเท่านี้ครับ เอาลงไปต้มในน้ำเดือดเลยครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที ครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ก็เดือดแล้วนะครับ น้ำตะไคร้ เดี๋ยวเราจะยกลงจากไฟเลยนะครับ ยกขึ้นจากไฟ เราจะตัดต้นตะไคร้ออกนะครับ ใช้แต่น้ำครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ และเราก็จะเติมผงวุ้นไปเลยนะครับ ประมาณ สองช้อนครับ หนึ่ง สอง คนให้เข้ากันครับ ครับ และเราก็เติมความหวานด้วยน้ำผึ้งครับ ใช้น้ำผึ้งประมาณก้อนแก้วครับ ได้เลยครับ คนให้เข้ากันครับ เข้ากันแล้วครับ เราก็เอาผงวุ้นเทใส่ถาดเลยครับ ให้มันเซ็ตตัวในถาดนะครับ รอผงวุ้นเซ็ตตัว อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที วุ้นเซ็ตตัวแล้วนะครับ เราจะใช้มีดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นตามชอบเลยครับ เพราะเดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งในแก้วอีกที
ครับและนี่คือวุ้นตะไคร้ไต้หวันที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ
ครับ เรามาดูขั้นตอนการทำน้ำผึ้งมะนาวกันนะครับ นี่คือมะนาวที่หั่นไว้แล้ว นำมาบีบน้ำครับ ขั้นตอนนี้ต้องล้างมือก่อนนะครับ ปริมาณน้ำมะนาวที่ได้ เราจะเอาน้ำผึ้ง เทใส่ลงไปเลยครับ เราก็จะเติมน้ำอุ่นลงไปนิดหน่อย คนให้น้ำมะนาวน้ำผึ้งและน้ำอุ่น ผสมเข้ากันดีเลยครับ ความหวานตามใจชอบเลยนะครับ
ได้แล้วครับ น้ำผึ้งมะนาว
ครับ นี่คือฟินิชลุควุ้นไต้หวันตะไคร้น้ำผึ้งมะนาว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรสชาติหอมหวาน และก็มีรสเปรี้ยวของมะนาวครับ ดื่มแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไปทำกันดูนะครับ
ครับ และประโยชน์ที่ผมได้รับจากการทำคอนเทนต์นี้คือ อย่างแรกเลย ผมได้รับความสุขและความสนุกในการทำคอนเทนต์วิดีโอ และหวังว่า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รับชมคลิปวิดีโอของผม จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย และผมขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ